มันเป็นการหลอกตัวเองเป็นอย่างยิ่งที่เราจะบอกว่าเราเกิดมาด้วยความบังเอิญ แต่เรากลับไปเชื่อเรื่อง เรื่องอะไรลี้ลับอะ เรื่องเทพเทวดาสวรรค์นรกเราเชื่ออะไรลี้ลับแต่เราปฏิเสธเรื่องพระเจ้าเฉยเลย เราเชื่อว่ามีการตอบแทน เราเชื่อว่ามีการตอบแทน แต่เราปฏิเสธผู้ที่จะตอบแทนให้เฉยเลย เป็นไปได้ไงคนคนหนึ่งทำงานอยู่ในบริษัทขยัน เข้างานตรงเวลาทำโอที ช่วยเหลือเพื่อนพนักงานขยันหมั่นเพียรส่งงานบอสตรงเวลา แต่ เรากลับบอกว่า ความขยันของเขาอาจจะเป็น ตัวที่จะเลื่อนตำแหน่งให้เขาสูงขึ้นความตัวขยันนะ ไม่ใช่บอสบอสไม่บอสไม่เกี่ยว สิ่งที่จะเลื่อนตำแหน่งให้คนคนนี้คือความขยันของเขาตัวความขยันจะเลื่อนตำแหน่งให้เขาสูงขึ้นเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม ตัวความขยันมันเป็นนามธรรม มันไม่มีชีวิต มันจะไปเลื่อนตำแหน่งให้เขาได้ไง ต้องอาศัยผู้ที่มีชีวิตเราเรียกว่าบอสหรือเจ้านาย ที่เห็นว่าคนนี้ขยันที่รับรู้ว่าคนคนนี้ขยัน ที่รู้ว่าคนนี้ทำงานตรงเวลาส่งงานตรงเวลาคนที่เป็นบอสรับรู้ถึงพฤติกรรมการกระทำของเขาแล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้เขาต้องอาศัยบอส โดยปริยาย บังคับไปในตัวว่าจะต้องเชื่อ ว่ามีผู้ที่ตอบแทนสวรรค์นรก ตอบแทนความดีที่ทำตอบแทนความชั่วที่ทำต้องมีผู้ที่ตอบแทนให้ไปโดยปริยาย เหมือนกับ ตัวอย่างเรื่องพนักงานในบริษัทเมื่อกี้ตัวความขยันมันไม่มีชีวิตมันเลื่อนตำแหน่งให้ไม่ได้มันต้องอาศัยบอส ที่รับรู้รู้เห็นแล้วก็ตัดสินเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น เหมือนกันความดีความชั่วที่มนุษย์ทำ เราเชื่อว่ามีสวรรค์นรกรออยู่แล้วใครเป็นผู้ที่ channeling จัดจ่ายแจกไปตามช่องเอาอันนี้ไปสวรรค์อันนี้ไปนรกใครเป็นผู้จัดการ ใครเป็นผู้จัดการ ให้คนนี้ไปสวรรค์ให้คนนี้ไปนรกให้คนนี้ถูกลงโทษแบบนี้ให้คนนี้ถูกลงโทษแบบนี้ให้คนนั้นถูกตอบแทนแบบนั้นใครเป็นผู้จัดการแบ่งสรรปันส่วนการตอบแทนให้ต้องมีผู้จัดการ ปฏิเสธไม่ได้ถ้ามีสวรรค์นรกมีการตอบแทนต้องมีผู้ที่จัดการการตอบแทน ตัวความดีความชั่วมันไม่มีชีวิตเหมือนกับความขยัน มันจะต้องอาศัยบอสที่ใหญ่ เราเรียกว่าอัลลอฮ์นั่นแหละเราเรียกว่าพระผู้เป็นเจ้านั่นแหละ นะครับสำหรับผู้ที่เป็นต่างศาสนิกยังไงรายละเอียดเราไปดู ใน YouTube ได้ค้นหาความจริงกับอิสลามเป็นมุสลิมใครว่ายากพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์สามเรื่องก่อน นะครับลองไปดู